ดุยดุย
หืม อาซาบะฮู
ดุย
หืม
อาบูฮูมา
บาราฮามิ บาราฮามิ
ปลามิ
บาราฮามิ
ปลามู
บาราฮามิโอ้บาราฮามิ
ปลามู ปลามู
โมสมานะฮะเว
ปลามู
อืม พอเบ็ดเด้
พัมเพ
พอได้ยัง พอได้ยัง
ได้ นี่นะ
EFM FANDOM LIVE
อ่าโอเคเกม
เล่นเกมหน่อยดีกว่า
ขอบคุณที่ save ครับ
ครับ
วันนี้เกมของเราชื่อว่าบ่อน้ำ 5 สีมีอะไรซ่อนอยู่ในซีรีส์เนี่ยมีบ่อน้ำตกเงาจันทร์แล้วเนอะในสตู
ครับ เฮ้ย ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราจะมีบ่อน้ำ 5 สีมาให้ แต่ละบ่อเนี่ยจะพา
โอเค
ครับ
ข้ามไปโลกขนานแต่ละโลก
อ๋
อ่า
แต่ละบ่อจะมีภารกิจของโลกนั้นๆให้ทั้ง
อ
ครับ
คู่ทำ
นะฮะ
ครับ
อ่ะมาผจญภัยกัน บ่อแรกคือ
บอกเกมครับ
บ่อแรกนะฮะชื่อว่าบ่อสีเขียว
ครับ
บ่อน้ำสีเขียวหากกระโดดเข้าบ่อนี้แล้วเราจะหันหลังกลับไปไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นสีเขียว ครับ
โผล่ขึ้นมาอีกทีพี่แม็กน้องนัทจะได้เจอกับเทศกาลประจำปีของชาวเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวกำลังสนุกสนานอยู่เลยแล้วพี่แม็กน้องนัทกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะในงานทั้งสองคนเนี่ยพูดจากันเป็นภาษาต่างดาวเพราะฉะนั้นนึกภาพนะอยู่บนโต๊ะดินเนอร์ต่างดาว5 4 3 2ห้ามพูดภาษาที่เราเข้าใจพูดเลยฮะ
อัสตบรุ
ฮับเปอร์กมา
อัตตบะเกปรุ
ปรึ
อัตตบรุ
ดุยดุย
อัตตบรุ
ดูหุยอ๋อดูหุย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 บ่อยดูหุยบ่อย
อ่าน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 ่า ว่าสมบัติบดาฮะ
ไม่ได้
อัตตบรุฮิ
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เอาเป็นภารกิจแบบดินเนอร์หวาน
อ๋อ อ๋อโอเค
อ่า
ๆขอเป็นดินเนอร์หวานๆยังไงก็ได้
เรา อะไรบดา
แต่คุยกันเป็นต่างดาว
Do you know what na bona?
อ๋อ
อับุริเกเต
Abudi
ออกอินเดียหรือเปล่านั้นออกอินเดียนะ
อาซาบรุ
ดุยดุย
หืม อาซาบะฮู
ดุย
หืม
อาบูฮูมา
บาราฮามิ บาราฮามิ
ปลามิ
บาราฮามิ
ปลามู
บาราฮามิโอ้บาราฮามิ
ปลามู ปลาม
โมสมานะฮะเว
ู ปลามู
อืมพอเบ็ดเด้
พัมเพ
พอได้ยัง พอได้ยัง
ได้
พอแล้ว
นี่นะ
โอเคมากันที่อีกหนึ่งบ่อ
ครับผม
อ๋อครับ ผมไม่ไปได้ไหมอ่ะ
บ่อสีม่วงไม่ได้
ไม่ได้ฮะอันนี้
โอเค
บ่อสีม่วงโลกแห่ง
โอ้
ครับ
เมจิกร่ายมนต์คาถามหาเสน่ห์บ่อนี้ถ้าตกลงมาแล้วจะมีเพียงหนึ่งคนที่ได้รับคาถามหาเสน่ห์ไป
บอสีม่วงนะ
ครับ
อุ้ย
มองไปที่กล้องแคบของเราคือกล้องเบอร์ไหนคะ
3ครับ
ครับ
แล้วถามด้วย inner ที่กร้าวใจที่สุดว่ามองทำไมอะที่มองหน้าอยากมีเรื่องหรืออยากมีเรานั้นพี่แม็กก่อน
ที่นี่น่ากลัวที่สุดเลยบอก ครับ
<laughs> ที่บ่อสีม่วงหรือว่าที่สตู
ที่สตูเนี้ยครับผม
อ่ะกล้องแคบ
ครับ มองทำไมอะ ที่มองมาเนี้ยอยากมีเรื่องหรือว่าอยากมีเรา
โอเค คนพี่ทำไปแล้ว
ครับ
คนน้องต้องทำบ้าง แล้วเดี๋ยวรอผลโหวตเลย
ครับ
ไป
นะครับ เธอ มองมาทำไมอ่ะ นี่ ที่มองมานี่ อยากมีเรื่องเหรอ หรืออยากมีเรา
ทำไงดีอะผลโหวตเป็นไงบ้างอะผลโหวตมัน
เดี๋ยวดู 30 วิ
ใกล้กันมากเลยแกดู
30 วิ
ไม่
ครับ
ดิ
โหวตกันครับทุกคน
30 วิเริ่มค่ะโหวตเลย
ครับ
ลองมามีเราดูสิ
เออ
นี่ต่อเนื่องต่อเนื่องลูกอ้อน
คนน้องต่อเวลา
โอ้ย
เออ
คุณพี่ทำไง
เราก็อยากมีเราเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เออ
อยู่คนเดียวมันเหงาอยู่กับเรา
เราก็อยาก
20 วิ
ดีกว่า
มีแล้ว
แต่มีเราดีนะเราอยู่เล่นด้วยได้ตลอด
เออนี่
อีก 5วิ
เวลานะ
เออเกไปโอเคทับไป
สี่สามสอง
สี่
แค่มัน
มาเล่นกับเราดีกว่า
ครึ่งครึ่งจริงๆทำไงอะ
เล่นกับเรา
เล่นกันเราอุ้ย
เล่นกับเรา
อุ้ยเนี่ยผมว่านะ
เล่นกับ
นี่เอ็นแล้วใช่ไหมครับ
เอ็นแล้วครับ
เอ็นแล้ว
เนี่ยผมอะบอกให้ตอนแรกอะผมดูอยู่ผมอะ50 51 50 49ตอนนั้น50ปุ๊บปิดเลย โอเค
พี่นัทชนะไปได้คาถาไปนะคะ
เย้
ได้ครับได้ครับ
คาถานี้
คาถาน้องนัทครับ
ครับ
น้องนัท
ผมต้องรับก่อนมหาเสน่ห์ด้วย
สามารถ เสกให้อีกคนเนี่ยทำอะไรให้เราก็ได้หนึ่งอย่าง
อุ้ยดีครับผมอยากโดนสั่ง
หุย
นี่
เอ้ย
อะไรก็ได้เลยอะ
อะไรก็ได้เลยอะไรก็ได้เลย
อะไรก็ได้ฮะ
อืม
ที่ on air ได้นะลูก
<laughs>
ไม่อยากจังอยากมีคนนวด
โอ้ย
อุ้ยพูดแบบนี้พูดลอยๆเหรอขอรับได้ไหมขอรับไว้ได้ไหม
ขอ ได้ ก็พูดให้คนเดียวได้ยินนั่นแหละ
พี่เขานวดเก่งปะ
ผมไม่เคยนวดเลยกว่าแต่ว่าน้องนัทก็จะบอกสบายอยู่นะสบายไหม
เอางี้ สบาย
นี่เหมือนบังคับให้ตอบเลย
เออ เออ
แต่ผมมานวดเก่งนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยผมนวดเป็นจริงๆ
จริงเหรอนั้นลองดิ
แบบว่าเวลา
ใช่ใช่น้องนัทนวดเป็นน้องนัท
ลองดิ
ผมจับใครเขาก็จะบอกว่าดีจังเลยอะนะอย่าเพิ่งปล่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
นวดเป็นครับ
อุ้ย
ผมมีดวงทางนี้อยู่ครับ
มีดวง
มีดวง
ไม่ใช่ดวงด้วยมีฝีมือ
เขาเรียกว่ามีความสามารถดีกว่า
ได้อ๋อได้ผมแบบโดน
<laughs> ที่เออเออ
อ่ะไหนลองไหนลองสิไหนลอง
เออลองเออเออเออ
ผมรับรองว่าโดนแน่
ครับ
เออเหมือนหาจุด
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
เหมือนหาเส้นเจอ
เหมือนแบบตรงนี้มันจะเหม็นมีความเจ็บนิดนึง
มือผมไม่ค่อยนิ่งอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมครับแล้วเราน่าจะแบบบีบได้ในแรงที่พอดีแล้วมันรู้สึกเออ
เออ
ผ่อนคลายครับ
แบบหยิบขึ้นมาได้ใช่ป่ะ
แต่ถ้าพี่แม็กเจ็บพี่แม็กบอกนะ
ใช่ใช่ ไม่เจ็บครับเดี๋ยวพี่ขยับไมค์ให้น้องนัทนัทก็นวดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
<laughs> ไปเอาทางสบายซะแล้ว
เดี๋ยวก่อน กลับมาทำงานก่อน
เอาเล่น
มาต่อเนื่องกันที่บ่อที่3ของเราครับ
ครับ
อันนี้บ่อสีส้ม
ครับผม
อ๋อครับผม
บ่อสีส้มครับ นี่คือบ่อแห่งความสุขและรอยยิ้มนะครับ
ครับ
เข้ามาในบ่อนี้แล้วจงยิ้มและมีความสุขในทุกวินาที อยากจะให้พี่แม็กซ์และก็น้องนัทเนี่ย แชร์สิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข หรือว่าวิธีสร้างความสุขในแบบฉบับของตัวเองเทคนิคการมีความสุขของแต่ละคนคืออะไรฮะ
ครับ ครับผมว่าenjoy กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของเราแล้วกันครับ
อืม
สมมุติถ้าวันเนี้ยผมทำข้าวทานเองด้วยใช่ไหมครับ
อืม
โอ้ย
แล้วถ้าผมกินข้าวที่ทำเองปุ๊บแล้วผมไปออกกำลังกายผมทานข้าวเที่ยงผมมาทำงานแล้วผมก็ทานข้าวเย็นแล้วผมก็กลับบ้านไปนอนในเวลาที่ผมแบบ
ตาม plan
ในเวลาปกติของผมเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
ผมก็รู้สึกว่าโอเควันนี้เนี่ยผมเสร็จภารกิจในวันนี้ของผมแล้วใน mission ที่ผมวางเอาไว้ในวันนี้แล้วผมรู้สึกมีความสุขแล้วครับ
อืม
อ่า
เหมือน enjoy กับสิ่งที่เราแบบทีละวันที
อืม เข้าใจ
อ่าอ่าอ่า
ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนแบบ accomplish
อ่า
ใช่
อืมอืม
เออ
ใช่ครับ
อืมอืม
เหมือนแบบ
ใช่ใช่
อืม
แต่มันยากมากเลยนะ
อืม
ใช่ครับแต่วันไหนที่ทำไม่ได้ก็อย่าไปโทษตัวเองครับ
โอ้
ครับ
เพราะว่ามันก็ต้องมีวันที่ทำได้ทำไม่ได้มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแล้วบางทีมันอาจจะเราไม่ได้รู้ล่วงหน้าใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม อืม
เราก็แค่พรุ่งนี้เราก็ทำใหม่ได้
อื
ใช่ครับอย่าไป
อ๋อ
ม
ผิดหวังอย่าไป fail ฮะเดี๋ยวก็ทำใหม่ใช่
ดีจังเลยอ่ะเออใช้ชีวิตให้มันง่ายที่สุด
อืม
ใช่ครับ
ให้มันมีความสุขที่สุด
อืม
นะ
อืมอืม
อืม
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
พี่นัทครับ
วิธีในการกำเนิดความสุขของนัทอะมันจะเป็นเกี่ยวกับฟังเพลงเกี่ยวกับการออกไปทำกิจกรรมเล่นบาสเงี้ยครับนัทชอบเล่นบาสมากแล้วก็เล่นดนตรีครับ
อืม
คือผมรู้สึกว่าจริงๆความสุขมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มัน
อืมอืม
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ด้วยอะแบบบางทีแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่าง เราได้กินข้าวที่อร่อยอย่างเงี้ยอาหารที่ชอบหรือว่าเฮ้ยวิวตรงนี้สวยจังเนี่ยผมก็มองว่า
อืม
อะไรพวกนั้นนะมันก็ทำให้นัทมีความสุขได้แล้วเนี่ยครับ
อื
อื
ครับ
ม
แต่ถ้าใน moment ที่นัทอะเจอเรื่องเครียดหรือว่ากำลังรู้สึก
ม
down ๆแล้วอยาก push ตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็จะ เนี่ยแหละฟังเพลงที่ชอบครับแล้วก็เล่นดนตรีให้นัทรู้สึกว่ามันบำบัดจิตใจผม
ครับ ครับ
อื
เอ
อื
ทำ
าน่าดีแล้วปกติฟัง
ม
ม
เพลงที่ไหนสถานีไหน EFM ไหม
EFM
ใช่
เนอ
โอ้ย
94
โอ้โหอยู่เป็นจริงๆ
อยู่เป็นก็เย็นใจ
ครับ
ฟังตั้งแต่เด็ก
ไปกันที่บ่อสีแดงกันบ้างดีกว่าบ่อสีแดงเป็นบ่อแห่งความกลัว
ครับโอ้ หมดยังครับเนี่ย ครับผม
อุ้ย
บ่อนี้พี่แม็กน้องนัทจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับความกลัวคำถามก็คือสิ่งที่ไม่อยากให้อีกฝ่ายเจอมากที่สุดคือเรื่องอะไรอันนี้ยากอ่ะ
อันนี้ครับ ว้าวโอเค ยากจริงมาที่เนี่ยผมบอกเลยว่ามีแต่ภารกิจยากๆทั้งนั้นเลยผมขอมองไปที่ครีเอทีฟแป๊บนึงครับ
ครับผมนี่ฝั่งนี้ฮะครีเอทีฟฝั่งนี้
<laughs> ลงโทษด้วยสายตา
ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้เขาเจอความผิดหวังแล้วนะครับด้วยเขาอายุยังน้อยอ่ะ
อืม
แล้วถ้า อะไรที่คาดหวังไว้แล้วไปเจอกับความผิดหวังอ่ะผมว่าบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบ
อืม มันเอฟเฟกต์อะไร
รู้สึกเอฟเฟกต์เยอะใช่ครับใช่ก็ไม่อยากให้เกิดความผิดหวังบ่อยๆ
อืม
อื
ใช่ครับใช่ใช่
ม
แล้วพี่นัทอ่ะพี่นัทไม่อยากให้พี่แม็กเจออะไรเจอครีเอทีฟคนนี้
โอ้โหจริง
ไม่อยากให้ ต้องบอกว่าไม่อยากให้เจออะไรเลยนอกจากน้องนัทนี้ได้ไหมครับ
ครับ
อืม
โอ้ย
อุ้ย
<laughs> หลอกอัน
โอ้ย
อุ้ย
นี้
โอ้ย
หูยแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ยจริงจริงจริง
ไม่อันนี้แกล้งอันนี้แกล้ง
เฮ้ยเธอแรงนะ เออ
จะไม่ให้ไปไหนเลยเหรอ
เออ
ล็อกไว้เราเล่น
เออ
คือรู้สึกว่าพี่แม็กเป็นคนที่เขาไม่ค่อยมีอะไรที่เขา กลัวเท่าไหร่อะครับจะเขาเป็นคนที่
จริงเหรอ
เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบสตรองแบบพี่แม็กเขาเข้มแข็งอ่ะเขาแบบว่า
เขาสุขภาพจิตดี
อาจจะเก็บไว้หรือเปล่า
แต่ว่าเขามีเรื่อง
มากใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
มันก็มีอะไรที่เขากลัวเหมือน
ครับ
อืม
กันครับ
มีเยอะเลยแหละ
อืม อืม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 แล้ว
ครับ
แต่จริงๆใจจริงก็อยากตอบความผิดหวังเหมือนกันแต่ว่ามันจะซ้ำก็
ตอบซ้ำได้ลูกไม่เป็นไรแต่ว่าให้เหตุผลด้วยว่าเพราะอะไร
มีเด็กคิดไม่ออก
ไม่คิดเยอะคิด
อืม
นะครับไม่ต้องเชื่อ
เยอะอยู่กลัวแบบก็ไม่อยากให้พี่แม็กเจอกับ
อืม
เหมือนกันก็ได้
อืม
เออมันรู้สึกว่าความผิดหวังเหมือนกันครับเพราะ
ไม่แปลกหรอกใช่ใช่ครับใช่
เพราะอะไร
ว่าก็ รู้สึกว่าเวลาที่เรามีความหวังกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะมันเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันจะเป็นไปในทางนั้นมันจะเป็นแบบนั้นแต่
อืม
อืม
สุดท้ายพอมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่มันเอฟเฟกต์กับใจเราโดยตรงมากๆครับ
อ๋อ
อืม
ก็รู้สึกว่าก็ไม่อยากให้พี่แม็กต้องเผชิญกับความ
อืม
ครับ
รู้สึกที่แบบนี้เหมือนกันเนี่ยครับเพราะว่า
อืมอืม
ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ผิดหวังแล้วยังยิ้มได้แน่นอนครับ
อืม
ครับ
อืมเอออาจจะเข้าใจนะเวลาที่เราเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความหวังก็คือเราทุ่มเทกับมันไปแล้วเราเลยถึงหวัง
ผม ประมาณ
ครับ
ใช่แบบเราคาดหวังว่าอยากให้มันดีหรืออยากให้
อืม อืม
ใช่
มันแบบ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
อืม
อืม
ประสบการณ์จะสอนเราเองครับผม
ใช่เดี๋ยวพวกหนูจะเติบโตกันขึ้นมา
ใช่แล้วผม
ใช่
แล้วก็ strong เอง
รู้สึกนะว่าหลังจากที่ผมแบบสมมติผมผิดหวังกับเรื่องนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าพอมันมีเรื่องผิดหวังแนวแนวนี้มาอีกผมรู้สึกผมมีเกราะป้องกันมากขึ้น
อืม
อืม
แบบ
อืม
รู้สึกเรารับมือกับอะไรความผิดหวังนี้ได้ดีขึ้นเนี่ยครับเหมือนเราไม่ได้หวังเท่านั้นแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
อืมอืม
อะไร
อืม
อืมอืม
อย่างนั้นครับ
ดีแล้วดีแล้วอ่ะเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นนะคะก็คือทั้งสองคนตอบเหมือนกันคือความผิดหวัง
ครับ ครับผม
อืม
ไม่อยากให้ทั้งคู่เจอความผิดหวังนะคะอ่ะชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี
ฮะ
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟินๆแบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ
EFM Fandom Live.